ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเสียงเหมือนคนร้องไห้ <laughs> อยากไห้เด้ วาสนากูส่ำนี้บ่ หมู่พวกเขาไปหากินเลี้ยงปีใหม่กันแซวซะ กูยังยากแต่เวียกเฮือนเวียกซานอยู่ <laughs> วาสนากูเนาะ
พาน มึงจ่มอีหยัง
จ่มด้วยจ้า
ฮะ
หมู่เขากินปีใหม่กันแซวซะอยู่ ข้อยเลยยากแต่เวียกกันบ่นะ
แต่เวียก เมียไปไสซั่น
บ่หันเอาขี้งัวลงไปถิ่มไว้อยู่ไฮ่นา
โอ้
ไม่ยัง
เมียไปไสซั่น
เมียข้อยกินปีใหม่มันว่าสังคม
ไปสังคม
จ้างข้อยอยู่บ้าน 50 บาท
50 บาท โอ้ย
วาสนา วาสนาข้อย ชีวิตข้อยมีแค่ 50 บาทนี่บ่ ข้อยยังว่าอยู่ ผู้อื่นละเขาม่วนกันแซวซ่าแซวซ่า
เอ้ย เอ้ย มันสิพอกินอัน 50 บาทนะ
50 บาทได้อีกสองอัน
เฮ็ดแต่เวียกเลยหั่นน่ะ
เฮ็ดแต่เวียกเขาแล้วสองอันมันพอกินได้ดอก
ว่ากูว่ามึง
ถ้าได้กินข้าวอยู่แต่ตี 3 เลยนะ
ฮะ
ตี 3 ให้ได้กินข้าว
เฮ็ดหยังอยู่
ให้ขี้ฝุ่นตั้งแต่ตี 3 เอาขี้ฝุ่นลงนาตี 3 พุ้น
ตี 3
แม่น เอาขี้ฝุ่นลงนาตี 3 เมียตื่นมา 6 โมงบอกว่า ตื่น 6 โมงบอกว่า กูไปกินปีใหม่กับหมู่เด้อมา
เออ
เอา 50 บาทเอาไว้ซื้อ
มึงเฮ็ดเวียกเด้อว่าซั่นบ่
เออ
เออ
เอา 50 บาทเอาไว้ซื้อของกินมันวะ
เนาะ คือมันนั่นแหละ เขาว่าเฮ็ดงานเก่งเขาก็ใส่เอาใส่เอาตัว เอานี่ไป
หึ เป็นไง ไม่ยัง
กูให้มึง 100 หนึ่งเนี่ย มึงหากินเหล้านำกูเนี่ย
แม่นบ่
เออ
จ้างกินเหล้า
จ้างกินเหล้า
100 หนึ่งอะ
เออ ปีใหม่น่ะมันมีเฮ็ดหยังกระโดดกระเดี่ย
แม่นบ่จ้า
เฮ้ย
จ้างข้อยกินเหล้า
เออ
โอ้ย ข้อยก็ว่าแล้ว แต่มันก็บอกอยู่ว่า เจ้าสิกลับมามื้อใด
แน่
มันบอกแต่เห็นหน้ามื้อใดก็มามื้อนั้นล่ะ
นั่น
100
มึงไปกินเหล้าทาเลย ครับ มันสิมา
จ้างกินเหล้า
เออ
100 หนึ่ง
สบาย